สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ Monster Aquarium ที่พัทยากันนะครับ และเราก็มา ที่มาดูนกแก้วกันเลยนะครับนี่อันนี้เป็นนกแล้วก็มีลิงนะครับลิงตาแดงไม่ได้นอนนะครับ นี่ ลิงก็กำลังจะกินพวกข้าวโพดนะครับแล้วก็มีแพะน้องแพะน่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็มี ควายนอนอยู่นะครับ นี่ น้องแพะน่ารักมากเลยครับมีหลายๆตัวเลยแล้วก็สามารถให้อาหารสัตว์ได้ด้วยนะ นี่ แล้ว ไม่พอนะที่นี่ เขายังมีสัตว์ใต้น้ำด้วยนะเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะครับขอให้อาหารก่อน นี่ ส่วนนี้เป็นม้านะครับม้ากินหญ้านะคะม้าน่ารักมากเลยครับนี่แพะน่ารักมาก แพะอันนี้จะเป็นแพะยังไม่โตนะครับเป็นแพะแคะ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอัลปาก้านะครับมันชอบพ่นน้ำลายใส่เจ้านาย นี่อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ช่างเถอะครับก็น่าจะแพะแหละ <laughs> ไอตัวแสบ มันจะมันจ้องจะกินอย่างเดียวเลยตัวที่อยู่ด้านล่าง เอ เนาะ บางอันนี้เป็น อะไรนะ อันนี้เป็นไก่เอ๊ะ <laughs> เป็ด
เป็ดสามขา
เป็ดสามขาครับ นี่ และ ไม่พอนะ ก็ ตรงนี้มา ตกเบ็ดกันนะครับ
ให้อาหารปลาฉลาม
ให้อาหารปลาฉลามครับนี่ แล้วก็จะมีปลาแล้วก็ปลาไหลมอเล่อันนี้เป็น นกรับส่งเด็ก <laughs> อันนี้เป็นนกอะไรสักอย่างก็ได้ <laughs> แต่เจ้านายเรียกว่านกรับส่งเด็ก นี่อันนี้ก็มาพักในห้องแอร์นะครับแล้วไม่พอก็มีอันนี้มีเต่าสองตัวติดกันนะครับเป็นเต่าญาติพี่น้องกันแล้วก็ติดกัน อันนี้ครับเป็นเต่าหนึ่งสองสามสี่สี่ขา หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรช่างเถอะอันนี้เป็นงูนะครับ งูเหลือม ตอนนี้มันกำลังจะขดตัวนอนอยู่นะ อ้าวจะตกแล้วไหม อันนี้เป็นงูนะ งูกำลังจะเลื้อยไปนะครับ อันนี้เป็นปลากระเบน น่ารักมากเลย เป็นปลานะครับ ปลาน่ารักมากอันนี้เป็นปลาในตู้กระจกนะครับแล้วก็จะเป็นข้างบนก็จะเป็นแบบให้ดูด้วยนะครับอันนี้เราจะมา ให้อาหารปลาบึกกันนะ นี่ เดินชับชับชับโอเคเรามาถึงที่ ตู้ดูตู้ปลากันแล้วนะคะเป็นสัตว์เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ แล้วนี่ก็จะเป็นปลากระเบนลายจุดนะครับ โอ้จะเข้าไปดูในตู้ปลา อ้าช่วยด้วยหายใจไม่ออก อ้าเออ นี่นะครับก็จะเป็นให้อาหารนกโดฟามิงโก้นะครับ โดฟามิงโก้แกมาอยู่ที่นี่ได้ไง นะครับ ลูฟี่อยู่ไหนไม่รู้และ พวกเราก็ให้อาหารมันนะครับ ตอนนี้ให้อาหารหมดแล้วและ ตอนนี้ผมก็เจอ ปลาไหลนะครับ ปลาไหล อยู่ในรูเดียวกันประมาณกี่ตัวก็ไม่รู้ และ ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะที่อควาเรียมมอนสเตอร์ที่พัทยาค่ะบ๊ายบาย